ครับสวัสดีครับพบกับทีมงานในช่างที่ครับ ครับผมเช้านี้ก็ มาติดตาม เกี่ยวข้าวนาปังครับผม ก็ เดินทางมาจากศรีสะเกษครับ อุดรธานีครับ มาไกลเลยทีเดียวครับ ก็ ครับผม ก็เช่นเคยครับกับรถเกี่ยวข้าวนาบุญพัฒนาครับ เครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ ปากสามเมตรสิบครับ ข้าวสวยๆครับ ตัวเดินไดกินยี่สิบสามแกะกล่องครับใหม่ เกี่ยวลื่นๆครับตู้แอร์ ห้อง control เป็นตู้แอร์นะครับ พร้อมเครื่องเสียงพร้อมกล้องสามตัว ตู้นวดหก หกฟุตนะ โซ่ยี่สิบโซ่สี่สิบแปดข้อครับ วาย เอ โอ roller เนี่ยใช้ของแมงป่องครับทั้งเซ็ต ก็คุณภาพ ก็เน้นๆเลย เครื่องเป็นเป็นตัว เจ โอ แปด ซี ก็คือบวกเทอร์โบก็ แรงม้าก็อยู่ที่ ประมาณสองร้อยหกสิบ ก็คือดันนาลมนาอะไรก็ดันมาหมดแล้ว ก็คือรับประกันได้ผ่านผ่านแน่นอน จะตัดต่ำนิดนึงครับเพราะว่าข้าวมันเตี้ย แล้วก็ฟางก็จะอัด ก็เลยตั้งตั้งมุมค่อนข้างต่ำหน่อย เพื่อให้ได้ฟางเยอะๆได้ฟางเยอะได้ข้าวเยอะด้วย ก็ ข้าวข้าวสวยถือว่า งามมากเลยครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวมา ไกลฮะ ตรงมาจากนี้แล้ว ส่วนนี้หมดเลย แล้วส่วนนี้ก็ ก็ทีแรกก็ ไม่รู้ว่าจะได้งานมากงานน้อยขนาดไหน เพราะว่า ทาง นายหน้าเองแล้วก็ทางเพื่อนเองก็ไม่รู้ว่า เราจะมาจริงไหมเพราะว่าเดินทางมาไกล กลัวว่าจะไม่มา ระยะทางมันไกลจากศรีสะเกษมาอุดร ก็ก็คิดว่า ต้องลองครับ ได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ขอมาก่อน ก็พอมาก็โอ้งานเยอะครับ ก็คิดว่ามีเกี่ยวทุกวันนะ แล้วก็ผลงานก็ชัดเจนนะ ก็คือมัน เกี่ยวข้าวได้ทันทันขายครับ แป๊บเดียวอุ้มแป๊บเดียวอุ้มอุ้มหนึ่งก็คือยี่ ก็คือสองตันสองตันห้า ก็ถ้าใส่แบบไม่นี่ก็ประมาณสองตันนะ ได้สบายสบาย ดินก็ เป็นดิน ดินคล้ายๆกับทางศรีสะเกษนะ เป็นดินร่วนปนทราย ยังไม่ใช่ดินทามหรือว่าดินดินเลนนะ แต่ถ้าไปทางยโสก็ จะมาทางชัยก็จะเป็นดินดินดินเลนนะ เป็นดินทามติดล้อติด ติดหนักเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถือว่าเกี่ยวง่ายอ่ะ ดูข้าวงามๆ แต่ราคาไม่งามเท่าไหร่ครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ดบาทสิบ สตางค์ แต่ข้าวนี่งามมาก รวงโห กลับไปรถเกี่ยวต่อครับ ก็ ปากสามเมตรครับ คือ ส่วนมากจะใช้ของแมงป่อง ของหมอนำ แบบเป็นตัวใหม่ ไม่ใช่แบบ ยิงยิงทางตรงอ่ะอันนี้ยิงแบบเฉียง ก็จะลด ลดปัญหาเรื่องข้าวติด ข้าวไม่ขึ้นแล้วก็ข้าวแตก ข้าวก็จะไหลลื่นดี อันนี้เป็นตัวใหม่อัปเกรดรุ่นใหม่ ครับผม โอเคครับผม